เฮ้ยพี่ซันคิงพี่จะตายนะ สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับช่อง BABYBAD ครับตอนนี้เราก็ยังอยู่เกม Dota สองเหมือนเดิมนะ ช่วงนี้ก็ต้องวางมีดวางปืนก่อนแล้วนะเพราะว่าเบื่อแล้ว เล่นไปก็แพ้ อ่อนนะนะปล่อยคนเก่งๆเขาเล่นกันไปก่อน เอาล่ะวันนี้เราเลือกตัวได้แล้ววันนี้เราจะเล่น Tidehunter นายอ่ะนายนี่ชื่อ Tinker ฝั่งเรามี Tinker แล้ว
Ten seconds remaining.
เฮ้ยเปิดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะเสียเวลา เพิ่มความเสียหายในการโจมตี unit ไม่ใช่ฮีโร่อ๋อนี่โยนใส่ creep เหรอ ฝั่งนู้นมีลิช มีออฟมากี้ สไนเปอร์แล้วก็ไลแคน อันนี้มันอ่ะซื้อตามเขาหน่อยเขาอุตส่าห์ไอ้นี่มาแล้วแล้วก็สเปกเตอร์ ส่วนฝั่งเราขอแนะนำตัวหน่อยนะจ๊ะฝั่งเรามี อ่า อันไดใช่ไหม เออนั่นแหละน่าจะใช่แหละ จักรนอส แซนคิงทิงเกอร์แล้วก็ไทฮันเตอร์กระผมเอง อืม เฮ้ยสเปกเตอร์ทำไมมันเท่จังวะ เราไม่ต้องออก Vanguard เหรอ อีกสักต้นหนึ่งแล้วกันเพื่อความแข็งแรง
The battle begins.
เฮ้ย โอ้ไม่ทันเหรอเพื่อน เฮ้ยแย่แล้ว ช่วยทรานเตอร์ด้วย อยู่บนนี้เดียวกันใกล้ดี อ้าวนายจะอยู่ข้างบนเหรอ เอายังไงนาย นายอยู่บนใช่ไหม โอเคพวกนายนี่ตกลงกันยังไงวะ อ้าวนะทำไม่ได้แต่คิดไม่ได้ อ๋อหรือมันให้ใช้กับคลิปเราอะ เราก็ไม่รู้เลยสิ Not not อัพบล็อกก่อนแล้วกันช่วงนี้
On the hunt.
ไม่รู้เขาเล่นกันยังไงนะไม่นั้นก็ลืมได้ ตีคลิปตัวเองไม่ได้ ตีคลิปฝั่งนู้นไม่ได้ อะไรเอามาตัดต้นไม้อย่างเดียวเหรอ นี่หน้าที่แกเหรอ นี่ข้อที เออข้ออีกที เฮ้ยเผาหมดเผาหมด
I hunt.
ไม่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 เอาเราไม่หิว ยิ่งหิวยิ่งโลภมันไม่ดีแล้วน็อตนายมี skill หรือเปล่าเรา ดาวอีกทีนะ เฮ้ยมันออกตีไวแล้วเหรอ มันออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเราตีไวได้เอ้ยไม่เร็วนะ โยกโยกโยกให้ไวขึ้น เขาใช้หลักการนี้หรือเปล่าในการเล่น เฮ้ยเอาเลยเหรอพี่ก็ใจร้อนเกิน ไม่เป็นไรผมถือว่ามีแวนการ์ดส่วนตัวผมอะ skill สองช่วยได้
A good path. By the mighty.
โอ้โหพี่ชาย พี่ชาย
Amphibious assault.
เอาละออกการเหมือนลิศจะหิวแต่จริงๆเราควรตีลิศนะน่าจะดีกว่านะ นะผมคิดว่าน่าจะตีลิศดีกว่านะ <laughs> ลิศมันดูเปราะกว่าไงก็ไม่รู้แฮะเมื่อกี้มันโดนคลิปตีนิดนึงรู้สึกจะเลือดลดเยอะนะ
I go.
ลิศจ๋า ลิศจ๋าลิศจ๋า แหมพอมีหวานจะวางใหญ่เลยนะเราอ่ะ โอ้บอกแล้วว่าลิศมันบางกว่าจะตายเห็นไหมเนี่ย ถ้านายเชื่อเราอ่ะ มันก็จะเอาให้ได้ไหม แก เออ มันจะปักให้ได้เอาเด็งั้นกูก็จะยืนอยู่ตรงนี้ตลอดไป โอ้ยมึงไปไหนของมึงวะจักรนอส โอ้ เฮ้ยมันห่วงตีคีบมากกว่าเว้ยแฮะ
Tower is under attack.
ประตูอยู่ตรงหน้าแล้วไม่เอาอ่ะ เล่นอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยมึงรีบใส่หัวไปเลยนะ นั่นไงกูว่าแล้ว
The tide
นี่คือหลักการการเล่นของจักรนอนเหรอเนี่ย
To battle.
I
เอาเลยเพื่อนโยกให้มันหลุดโลก นั่นแหละเห็นไหมบอกแล้วเอาตัวบางก่อน สเปกเตอร์อะ เออเข้าใจว่ามันจะต้องช่วยเคลียร์ creep แล้วออก refresh อะไรอะไรอะไร
On the hunt.
โอ้ย เจอกันเนอะ
By the moon.
หมุนได้ยืนนิ่งๆเงี้ยไม่เอานะ จึ๊ก
Forward.
เฮ้ยหน้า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 โดนมากเลยสเปกเตอร์
I could eat
อ๋อโอเคอยู่แถวนี้ใช่
On the hunt.
ไม่รู้เลยนะแถวเนี้ยกูถางต้นไม้หมดแล้วมึงจะป่า เอาดิพี่ โอ้โห พี่รออ่ะพี่รออะไรอ่ะพี่ใส่คิงทำไมพี่ไม่ยักไหล่อ่ะ จึ๊กเอออุ้ยอุ้ยมากันเพียบเลย <laughs> เห็นเลือดแล้วมันหอมหวาน
I serve.
เอ้ยการเสียสละของแท้งถือว่าโอเค ถือว่าตายมาเอาของแล้วกันเนาะ มันมีอะไรนะที่ตีไวถ้าจำไม่ผิด ขอตีไวๆหน่อยแล้วกันตีช้าเหลือเกิน ถ้าจำไม่ผิดหรอหน้าตามันจะเป็นยังไงนะ รู้สึกจากลูกแก้วนี่
Twas but a shallow sleep.
ไอ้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 
By the moon.
ลิสต์เห็นลิสมาแล้วอันติแน่เลย โยกโยกเข้าไปให้มันหลุดโลก โอ้โหหนามกันนะเนี่ยเรา เอาละ เออนั่นแหละเฮ้ย
I hunt.
ไม่กล้าตี มาน้ำหมดแล้วเพื่อน มาน้ำหมดแล้ว เฮ้ย เออเออยังถึก ถือว่ายังไหวอยู่
Good.
ไปแล้ว <laughs> ยังไม่ตายโอ้ดูเลือดฉัน สงสัยมีคนปากหวานแถวนี้หรือไงนะมันถึงเห็นแซนคิงได้ แซนคิงอยู่ในหมอกจริงๆต้องไม่ตายนะ เฮ้ยนี่ฉันเวลช้าสุดเลยอ่ะในทีม โป๊ะ
No escape.
มีคีย์ด้วยเหรอ skill สาม
Your middle tower is
แต่ตอนโยกเป็นหมู่คณะเมื่อกี้ไม่มีใครสนใจฉันเลยนะ <laughs> เอ้ย เฮ้ยเขาหายตัวได้ มันทำได้อย่างไร เฟกเตอร์ได้ทำได้อย่างไรอ้า
Enemy's bottom
ยังไม่ตายยังไม่ตายช่วยฉันด้วย help me please เดี๋ยวฉันวิ่งไปอะอุ้ย
Move.
หมาใครน่ะ เชีย เจ้าหมา โอเค ขอตีแรงมั่งไม่ใช่ขอตีไวมั่งมันมีใบเหรอ ใช่ไหมอันนี้นี่ไง เมื่อสิ้นสุดการใบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใบศัตรูห้าวิ เฮ้ยทิงเกอร์ไม่สิบเอ็ดแล้วอะ เฮ้ยฉันลืมบิงเลยเออแฮะ จำเป็นไหมอ่ะไม่จำเป็นหรอมั้ง
On the hunt.
จำเป็นได้หรอบิงเนี่ย
I serve.
เออนายทำให้ฉันเห็นหน่อยเออ
On the hunt.
เออเออเห็นเห็นแต่นายควรจะมาใกล้ๆกว่านี้หน่อย
To battle.
โอ้ยไม่ทันแล้วไปเรา
Forward.
โมโหนะวิ่งไปเลยนี่ โดนไหมโยกโดนไหม ไอ้โยกโดนนะ ไอ้โดนอะไรแค่นี้อีกแล้วอ่ะไอ้ตาย หายตัวไปแล้วทิงเกอร์ เอ้ย ดูสิ ลูดผ่าเลยโอกาสมาแล้ว อ้าวแซงคิง
Triple kill!
Your bottom tower is under attack.
In with the tide.
ดูสิ มาแล้ว หน้าที่ฉันก็คือยืนโง่ๆธรรมดา
The enemy's middle tower has fallen.
เฮ้ย
By the moon.
สุดยอด
The moon.
วิ่งวอกเหรอ ให้ฉันเถอะ
Invisibility. I go.
ไปยืนตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็มาเชื่อเราสิ เอาลิสแน่นอน อันนี้นั่งไงนั่งไง
I serve.
นี่ได้แล้วเป็นไงล่ะ เฮ้ย ทำไม skill สามไม่อยู่ระยะใกล้ๆนะเฮ้ยไม่ใช่ระยะไกลๆนะ เฮ้ยพี่ซันคิงพี่จะตายนะ
A good path.
เอาล่ะฉันได้มาละ เบ็ดเมล
Chums in the water.
เฮ้ยฉันมาช่วยหารเพื่อน หรือเปล่าไม่น่าใช่ช่วยหารนะนะ โอ้ยอะ
I serve.
ใครใครใครทำอะไรใครทำอะไร
Good.
เรียบร้อย
Meet the Untouchable.
ได้เบ็ดเมลพอดีเลย
I take
The enemy's middle tower has fallen.
by the moon.
โอ้ยใครมาใช้ skill เมื่อกี้วะ ใครมาใช้ skill คาถาสีฟ้าวะ อย่าให้รู้นะใครใช้ เดี๋ยวมันใช้กับตัวเอง ไม่มีนี่นี่ไง โกส มีหน้าล่ะ เจ็บจังเลย อ่า
Agreed.
ล้อเหรอฮะล้อเหรอ เฮ้ยมันกันได้หมดเลยอะ skill อะ เฮ้ย เฮ้ย
Your middle tower is under attack.
แล้วพวกพี่ยังไม่เล่นสู้แล้วเหรอ เฮ้ย
Your middle tower has fallen.
จริงเหรอ พี่เพ อยู่พันเก้าเนี่ย เฮ้ยหยุดเวลาทำไมอ่ะ
Agreed.
พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ป้องกันคุณสมบัติทั้งหมดบวกเจ็ด หอยทากแล้วกัน เรียกว่าหอยทากอ่ะ
Move.
ใครสนใจมาคุ้มกัน เฮ้ยมึงก็มาทางนี้สิเฮ้ย โย โยโยอ่ะไอ้มันใช้แล้วเกลนี้วะ เฮ้ยมึงต้องคุยกับกูก่อนแล้วล่ะ เฮ้ย จบกัน ใครใช้พายุหมุนดอกซากุระช่วยมันวะ ใจดีจัง เออดีแฮะ โอ้ยตายละมึงเนี่ยทิงเกอร์ กูกำลังโยกมันเลยเมื่อกี้ ยิงเลยกระสุน เป็นอันตีที่ว้าวมากเลยครับ <laughs> และทิงเกอร์ก็ตาย แบ็คคิงบาร์เข้าได้ละมั้ง
Running.
อุ้ยอ่ะ อ่า รีเฟกต้องเข้าเดี๋ยวนี้แล้วล่ะ
On
<laughs> กดผิดอ่ะ นี่แหละ นิ้วนิ้วเป็นอย่างนี้ทุกที หมุนสิ แล้วโอกาสหมุนแล้ว หมุนกลับมานะไม่ใช่หมุนสู้นะ เฮ้ยทำได้ยังไงอ่ะ แต่เราใช้ตีไปแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้โหเฮ้ยมึงช่วยอย่าหมุนไกลๆกูเด้หมุนไกลๆหน่อย
You've got guts.
รีเฟกอยู่ไหนรีเฟกลูกรัก ผมอยากอยู่ใกล้มึงเลยทิงเกอร์ วิ่งไปสิ เฮ้ยมันเชื่องเลยเว้ย <laughs> ฟื้นฟูมานา อ๋อไปเถอะ
By the moon.
อยากได้อะไรที่มันแบบ ฟื้นฟูเลือดด้วยแล้วก็ตีเร็วด้วย
A good path.
เดี๋ยวจะออก hyper ดี แต่ออกคอนมันก็ไม่เร็วเหมือนกันนะ โยกโยกโยกเชื่อฉัน
I go.
เชื่อฉันอย่าลงไม่เชื่อใคร เฮ้ยเล่นแล้ว เฮ้ยมานาไม่พอเว้ยใครก็ได้กด reflex ทีดิ เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยเป็นร่างเงาเหรอ อะไร อะไร ใครมีกดเท้าลีให้หน่อยสิ วิมานาใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยเกาะป้องกันแล้ว ตบใครนะ เฮ้ยพี่ นี่มาพี่
By the moon.
รีเฟกต้องเข้าแล้วบอกแล้ว เฮ้ย ยังไง เฮ้ย เฮ้ยมันมีวิงวอล์กเหรอ เด็กๆเขาออกเลย เฮ้ย อย่าบอกแล้วหมามาวิ่งมา เฮ้ยลิสเฮ้ยหมามา เฮ้ยมันมี เฮ้ย มันมีวิงวอล์กเหรอ เฮ้ยมันมีวิงวอล์กจริงแล้วฮะกูมองไม่เห็น เฮ้ยมึงอ่ะไม่ร่วมทีมเหรอไม่สนใจร่วมทีมจริงๆเหรอ ไม่สนใจร่วมทีมจริงใช่ไหม
Dire structures are fortified. The enemy's top tower has fallen.
Agreed.
ตุ่มตุ่มแล้วก็เกาะกระดูกเอ้ยเกาะกระดูกใช่เลย ตีไวเหมือนกัน เอ้าทำไมกูได้นี้แล้วอ่ะกูยังไม่ได้ซื้อเลยนี่หรือว่ากดซื้อไปวะ
Agreed.
แบ็คคิงบายเออ เกาะกระดูกได้ตีไวด้วยและได้เกาะด้วย นี่หลักการใหม่ อย่าไปกลัวสิ เกมมัน เขาเรียกว่าอะไรนะดีไซน์ให้เราเล่นได้หลายแบบ โยกกันโยกกัน นี่มาแล้วแล้วก็ออกเกาะกระดูกตีไวแน่นอน ไปเลยเพื่อน โอ้ชี้ชกชี้ชกชี้ว้ากระบี่ลิกิมห่วง
To battle. A good
โยกโยกแสงคิงกูโยก <laughs> โยกโยก เออโยกเหรอโยกเหรอ ไอ้ เฮ้ยไปไกลๆเพื่อนไม่
Cast upon the tide.
รีเฟกเหมือนจะได้กดแค่ครั้งเดียวนะ เฮ้ยโอ้โหกระบี่ที่ขึ้นห่วง
The enemy's bottom tower.
นี่น่ะ วิ่งเป็นหมาอะไรให้ตายไรแค่น จีจีจี
Agreed. A good plan. I surge.
หมดพลังละ double damage ฉัน
Gold for me.
โอ้เจ็บใช้ได้นะเนี่ย
Forward.
ยันสีจังเลย มันมาอีกอะมันมาอีกอะ สมอดึงไว้ลากหมาไว้ <laughs> ลากหมาไว้ เออเออเออ ลากหมาไว้บอกแล้วลากหมาไว้ อ้าวไม่ตีไม่ได้อะ เกิดอะไรขึ้น ตึงตึง
By the moon.
เฮ้ย รากมันไว นี่สมอสมอพิฆาต เน้นตีเน้นตีเน้นตี ว้า ฉันกลับมาแล้วเล่นอะไรของมึงแล้วน่ะ ถึงเก อ
Enemy's middle tower has fallen.
จบได้จบไปนะเพื่อน
The enemy's middle tower has fallen.
เฮ้ยสมอจึ๊บ เย้ <laughs> ลากหมาไว้ เฮ้ยมีทีมดีก็ดีนะเนี่ย อ้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะ การออกจากแมตช์ดีเลยเนื่องจากเซิร์ฟกำลังทำงานหนัก <gasps> ผล ผลของแมตช์ยังคงรอดำเนินการอยู่ไอเทมและรางวัลจะยังไม่ส่งมอบให้ตอนนี้ พวกมันจะ มอบให้หลังจาก เซิร์ฟเวอร์เกมประมวลผลแมตช์กัน กับเครือข่ายเกมสำเร็จอ้าว What ได้ไหมเข้าได้แล้ว ฉันไปรับรางวัลก่อน ไม่สามารถตรวจหา อ่า เดี๋ยวช่างมันเถอะ เกมเล่นขำๆนะไปซีเรียสทำไม ขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ เซิร์ฟเวอร์เน่านะเนี่ย